วันนี้มางาน ประจำปีหลวงพ่อเพชรนะคะ นี่
ตอนนี้ก็ใกล้จะสามทุ่มแล้วนะดนตรีจะเล่นแล้ว
เรา ปิดทอง ปิดทองเรียบร้อยแล้ว
นะใครยังไม่ได้ทำบุญติดพระป่าก็เชิญนะ ถ้าช้าจากนี้ไปฉันจะนับตังค์นะไม่ใช่หรอก <laughs> เขาบอกเศษแก้วยังมีคมเศษคารมยังบาดใจเศษเหล็กยังขายได้เศษปัจจัยใส่ตู้นะ ตบตู้ดังๆจะได้รู้มีตังค์ในตู้ ตอนนี้ สามทุ่มแล้วเดี๋ยวจะเก็บพระป่าลอยฟ้านับเลยนะ นับไปรอบนึงแล้ว เชิญจากใครยังไม่ติดพระป่าลอยฟ้าวันแรกวันเริ่มมาประเดิมเปิดงานให้ว่องให้ไวนะ ดูเลขปลายแบงค์ป่ะน่ะเดี๋ยวไม่มีตังค์เดี๋ยวไม่มีเลขมีเลขซื้อหวยนะ ทำบุญด้วยแบงค์แบงค์ไม่ขาดกระเป๋าอย่าลืมดูเลขท้ายปลายแบงค์กันเนอะ เผื่อจะมีโชคสามตัวหน้าสามตัวหลัง
เอ้ย
สองตัวตรงสามตัวโต๊ดนะ ท่านมาถึงวัดท่าหลวงกันแล้วนะหกเจ็ดสี่ตำบลในเมืองเมืองจังหวัดพิจิตร งานนมัสการหลวงพ่อเพชรและสมโภชเมืองพิจิตรสิบเอ็ดวันสิบเอ็ดคืน เชิญจ้ะ ถ่ายรูปแล้วก็อย่าลืมประชาสัมพันธ์งานวัดด้วยนะ รู้หรือยังอยู่วัด